นะครับ อันนี้ก็มีต้นผักบุ้งด้วยนะครับ เนี่ย ต้นผักบุ้งด้วย แล้วก็มีหญ้าหญ้าปกติหญ้าเจ้าถิ่นขึ้นมาด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจท่อนพันธุ์ของหญ้าไนท์ก็ กดติดตามไว้ นี่ มันก็จะเกิดแบบรูปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ รวมถึงปุ๋ยด้วยนะครับ ปุ๋ย ปุ๋ยที่ผมใส่นะครับ ที่ผมใส่ตรงนี้ก็คือมีมันจะมี สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพา เอฟ ซี มาอัปเดตหญ้าไนท์นะครับหญ้าไนท์ที่ผมปลูกนะครับ อายุประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากใส่ปุ๋ย สิบสี่ สิบเจ็ดวันใส่ปุ๋ยแล้ว แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย วันนี้เอาน้ำเข้านะครับ นี่นะครับ โอ้โหว้าว เนี่ย ลำต้นตั้งตรงแล้วเด้อนี่ครับเห็นไหมครับ นี่คือหญ้าไนประมาณ <coughs> ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดวันนะครับ ลำต้นตั้งตรงแล้ว นี่ นี่นะครับ นะครับ ทีแรกคิดว่าจะไม่เกิดนะครับ เราอย่าไปกลัวว่ามันจะไม่เกิดนะครับ พอมันติดแล้วหรือว่าเราให้น้ำสม่ำเสมอนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ รวมถึงปุ๋ยด้วยนะครับ ปุ๋ย ปุ๋ยที่ผมใส่นะครับ ที่ผมใส่ตรงนี้ก็คือมีมันจะมีปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยยูเรียนะครับ ยูเรีย สองแปลงนี้ <coughs> อ่าสองแปลงนี้นะครับ นี่แปลงนี้กับแปลงนั้นนะครับ ผมใส่สองกิโลนะครับสำหรับปุ๋ยยูเรียเย้เห็นไหมครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับหญ้าไนท์นี่สังเกตนะครับ ฝั่งโน้นจะแห้งแล้งนะครับ แต่ตัวนี้เขียวเขียวสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกแปลงหนึ่งนี่นะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับทีนี้เดินมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเห็น อีกแปลงนี้ แปลงนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ สวยขึ้น เนี่ยนะครับ นี่คือหญ้าไนท์นะครับ แต่ตอนนี้คือยังทำพันธุ์ไม่ได้นะครับ เนี่ยนะครับแล้วผมจะถอนให้ดูนะครับ ชึบนี่ มันก็จะเกิดแบบรูปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย นี่คือหญ้าไนท์นะครับลำต้นจะอวบสูงตั้งตรงนะครับ ตั้งตรงแบบนี้ สำหรับใครที่อยากได้ท่อนพันธุ์นะครับ ที่โทรมาถามผมเยอะมากนะครับ ผมก็ ให้ให้มันพร้อมก่อนนะครับ ให้มันพร้อมก่อน สำหรับคนที่อยากปลูกช่วง กลางเมษาแล้วก็ต้นต้นพฤษภานะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวกดติดตามฝากไว้นะครับ กดติดตามไว้นะครับ แล้วผมก็จะบอก ใครที่อยู่แถวนครพนมก็สามารถมารับได้นะครับ กดติดตามไว้ก่อนนะครับ กดติดตามไว้ก่อน เนี่ยนะครับ <coughs> หญ้าไหนมันจะแตกออกมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเกิดขึ้นมาอีก มันจะลามไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะออกตามข้อนะครับ ก็คล้ายๆกับแพงโกล่าเหมือนกันนะครับ แต่หญ้าไนท์ผมรู้สึกว่ามันเวลามัน ขึ้นแล้วมันตั้งตรงแล้วมันจะสวยมากนะครับ นี่เห็นไหมครับ สำหรับท่านไหนที่ต้องการพันหญ้านะครับ ก็ต้องรออีกนิดนึงนะครับ นี่คือหญ้าไนท์ นะครับ นี่ นะครับ สำหรับพื้นที่นาของเรานะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่นานะครับ มันก็จะมีหญ้าแปลกๆนะครับ อันนี้ก็มีต้นผักบุ้งด้วยนะครับ เนี่ย ต้นผักบุ้งด้วย แล้วก็มีหญ้าหญ้าปกติหญ้าเจ้าถิ่นขึ้นมาด้วยนะครับ มัน สำหรับการตัดครั้งแรกก็น่าจะเป็นการตัดเพื่อที่จะให้วัวให้ควายเลยนะครับ เพราะว่ามันมันไม่ได้มีแต่หญ้าไนท์อย่างเดียวนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับหญ้าไนท์เวลามันแตกกอออกมาแล้ว มันมันจะตั้งตรงแบบนี้นะครับ ผมว่ามันสวยครับ สวย ผมว่ามันสวยดีนะครับหญ้าไนท์ เนี่ยนะครับ เขียวนะครับ แต่ฝั่งข้างนอกก็แล้งเหมือนเดิม <laughs> ถ้าใครสนใจก็ สอบถามได้นะครับ สอบถามได้ น่าจะเป็นช่วง ประมาณ สำหรับใครที่อยู่นครพนมนะครับ ที่โทรมาหาผมแล้วก็อยากได้พันหญ้านะครับ ก็ เดี๋ยวก็ติดตามไว้ก่อนนะครับ ติดตามไว้ เพื่อที่ผมจะอาจจะได้ประกาศว่าจะขายแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับการอัปเดตหญ้าในวันนี้ก็ จบนะครับ สวัสดีครับ